เดี๋ยวผมจะให้ฟังแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเพราะว่า บางช่วงบางตอนมันมีนี่แปลงที่สองนะครับแปลงที่สองนะ
ยังไงครับพี่ยังติดประชุมอยู่หนังสือมาแล้วพี่มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์
มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผมประมวลเรื่องส่งไปให้นคร สกลนคร
ครับ
เพราะว่าทางที่ที่ดินเขาส่งหนังสือตอบมาแล้วว่าถ้ามันมีทิ้งเกิน10 ปีอะไรเงี้ยก็เข้าดำเนินการตรวจยึด
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ถ้ามีการทิ้งเกิน10ปีมีการตรวจยึดแล้วที่แปลงนั้นเกิน10ปีไหมครับ ตามที่ใหม่ชลวันลงกี่ปีครับ ใครที่ตามเรื่องนี้มา ที่แปลงนี้ขาดนะครับ ไม่ได้เข้าทำประโยชน์เกิน10ปี ตั้งแต่ปีพ.ศ.ใดไปย้อนดูได้ในเพจใหม่ชลวัน แสดงว่ายังไงครับที่แปลงนี้จะถูกตรวจยึด เร็วๆนี้ตอนนี้หนังสืออยู่ที่สกลนครแล้ว แล้วเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ผมทราบวันมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินทางไปสกลนครด่วน ผมอาจจะบินไป แล้วไปเช่ารถที่นู่น เพื่อที่จะลงพื้นที่ปักป้ายครับ ฟังกันอีกรอบนะครับแปลงที่สองนะครับแปลงที่สองเลยโอ้โหกำชิบหายเลย ฟังอีกรอบนะครับ
ยังไงนะพี่
ยังติดประชุมอยู่หนังสือมาแล้วพี่มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์
มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผมประมวลเรื่องส่งไปให้นคร สกลนคร
ครับ
เพราะว่าทางที่ที่ดินเขาส่งหนังสือตอบมาแล้วว่าถ้ามันมีทิ้งเกิน10 ปีอะไรเงี้ยก็เข้าดำเนินการตรวจยึดทำเป็นปลูกป่าหรือเป็น ธนาคารไปเป็นป่าชุมชนไป
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการเข้าใหม่ก็ ตรวจยึดดำเนินคดี
ครับ
ถ้ามีการเข้าไปทำประโยชน์ใหม่นะครับ
ครับ
ถ้ามีการเข้าไปทำประโยชน์ใหม่หลังจากที่ขาดมา10ปีจะเข้าดำเนินคดีแสดงว่าหลักฐานที่เราส่งไปเกิน10ปีไหมครับ คลิปวิดีโอมีการขับรถไถคลิปวิดีโอมีการติดสปริงเกอร์คลิปวิดีโอมีการปลูกหญ้าเกิน10ปีไหมครับสรุปว่าถูกดำเนินคดีไหมครับ ที่แปลงนี้จะต้องถูกยึดและถูกดำเนินคดีครับตามหลักฐานที่ผู้ร้องร้องไป ความบรรลัยจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหลักฐานที่ผู้ร้องร้องไปค่อนข้างที่จะชัด มีทั้งคลิปวิดีโอการขับรถไถมีทั้งคลิปการติดสปริงเกอร์มีทั้งคลิปที่แบกปั๊มน้ำเข้าไปในพื้นที่นี้แล้วมีทั้งคลิปว่ามีการเช่าเพราะฉะนั้น ที่แปลงนี้ ขาดสิทธิ์มา10ปีอีดำในนิทานเรื่องนี้เข้าไปทำกินในปีใด เกิน10 ปีแล้วเข้าไปทำกินใครเป็นคนอนุญาตคำตอบมันอยู่ในใจผมแล้ว คำตอบมันอยู่ในใจผมแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนขอหัวใจรัวๆเดี๋ยวผมจะบินด่วนภายในวัน2 วันจะบินด่วน แต่ผมขออุบไว้ก่อนว่าวันไหนแต่ผมรู้วันมาแล้ว เดี๋ยวผมนัดกับกุมารแคะอีกทีหนึ่ง ผมรู้วันมาแล้ว ว่าจะลงพื้นที่วันไหนเจ้าที่จะลงพื้นที่ ปักป้าย และจะดำเนินคดี ตามคลิปหลักฐานที่ พลเมืองดีได้ร้องเข้าไป นะครับอ้าวเดี๋ยวฟังอีกรอบผมให้ฟังอันนี้ซึ่งผมคุยยาวแต่ให้ฟังอันนี้แล้วผมขออนุญาตเจ้าที่แล้วแปลงที่2นะครับ
เป็นไงบ้างพี่
ยังติดประชุมอยู่หนังสือมาแล้วพี่มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์
มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผมประมวลเรื่องส่งไปให้นคร สกลนคร
ครับ
เพราะว่าทางที่ที่ดินเขาส่งหนังสือตอบมาแล้วว่าถ้ามันมีทิ้งเกิน10 ปีอะไรเงี้ยก็ เข้าดำเนินการตรวจยึดทำเป็นปลูกป่าหรือเป็นธนาคารไปเป็นป่าชุมชนไป
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการเข้าใหม่ก็ ตรวจยึดดำเนินคดี
ครับ
ถ้ามีการเข้าไปทำประโยชน์ใหม่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือให้สำนักนครพนมเข้าดำเนินการครับพี่หนังสือน่าจะส่งไปแล้วมั้ง น่าจะอธิบดีเซ็นไปแล้วพี่
แล้วจะลงวันไหน
เพราะว่า
<laughs> เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พออธิบดีได้เซ็นคำสั่งลงไปที่นครพนมแล้ว บรรลัยแล้วเดี๋ยวเจอขาหมูขาหมูอยู่ที่ไหนบรรลัยที่นั่น แล้วจะลงตรวจสอบแปลงที่3ต่อเลยขอหัวใจรัวๆให้กับขาหมูครับ